เคยมีใครคิดไหมครับว่ายาเม็ดเล็กๆ แค่เม็ดเดียวเนี่ยจะสามารถเขย่าตลาดหุ้นให้สะเทือนไปทั้งวงการได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ คือเรื่องมาเริ่มแบบนี้ครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า อยู่ๆตลาดก็ต้องช็อกกันไปเลย เมื่อหุ้นของบริษัทยายักษ์ใหญ่อย่าง Novo Nordisk เนี่ย มันพุ่งขึ้นไปทีเดียวโอ้โห สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แค่ข้ามคืนเดียวเองนะ แล้วคำถามคืออะไรล่ะที่เป็นตัวจุดชนวนคำตอบมันง่ายจนไม่น่าเชื่อเลยครับ มันคือข่าวการอนุมัติยาแค่เม็ดเดียว ใช่แล้วครับ ยาเม็ดเดียวจริง ๆ แล้วยาตัวเนี้ยมันมีดีอะไรขนาดนั้นถึงกับทำให้ตลาดสะเทือนได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวประกาศสำคัญที่ว่านี้เลย ก็คือการอนุมัติจาก FDA หรือองค์การอาหารและยาของสหรัฐนั่นเอง ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้เลยครับ FDA เขาอนุมัติยา Wegovy ที่เป็นยาลดน้ำหนักเนี่ย แต่คราวนี้มาในรูปแบบยาเม็ดครับ ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะสำหรับยาลดน้ำหนักในกลุ่ม จี แอล พี วัน ที่ปกติแล้วต้องฉีดอย่างเดียว ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ กลายเป็นยาเม็ดที่กินได้เลย ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แค่เปลี่ยนจากยาฉีดมาเป็นยาเม็ดเนี่ยนะ มันจะใหญ่โตอะไรขนาดนั้น บอกเลยครับว่าความแตกต่างนี่มันมหาศาลกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องคอยฉีดยาทุกอาทิตย์เลยนะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแค่กินยาวันละเม็ดจบเลย ความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นมาแบบคนละเรื่องนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย แล้วไม่ใช่แค่สะดวกขึ้นนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นี่ก็โอ้โห น่าทึ่งมาก ๆ เลย จากการทดลองทางคลินิกที่ชื่อว่า Oasis โฟร์ เขาพบว่าคนที่ใช้ยาเม็ดตัวนี้เนี่ยลดน้ำหนักได้เฉลี่ยถึง สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว พอมาเทียบกันให้เห็นภาพชัด ๆ เลยนะ จะเห็นเลยว่า เฮ้ย ประสิทธิภาพมันแทบไม่ต่างกันเลย ยาเม็ดเนี่ยลดน้ำหนักได้เกือบจะเท่ากับยาฉีดเป๊ะๆ แต่ที่ไม่ต้องทำคือการฉีดยาไม่ต้องเจ็บตัว นี่มันคือการเปิดประตูบานใหญ่เลยครับสำหรับตลาดของคนกลัวเข็ม ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่มาก แล้วก็เข้าไม่ถึงยาตัวนี้มาก่อน แต่เดี๋ยวก่อนครับ แค่เรื่องความสะดวกอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่พอที่จะเขย่าตลาดได้ขนาดนี้หรอก มันยังมีจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งซ่อนอยู่ และนั่นก็คือกลยุทธ์เรื่องราคา ที่ต้องบอกว่าดุเดือดมากๆครับ นี่แหละครับ ตัวเลขที่ทำเอาทั้งวงการช็อกไปเลย ร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ลองเทียบกับยาฉีดที่ราคามันตั้งพันสามร้อยกว่าเหรียญดูสิครับ นี่มันคือการหั่นราคาแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยจริง ๆ คือราคานี้มันไม่ใช่แค่การลดแลกแจกแถมธรรมดานะครับ แต่มันคือกลยุทธ์ที่เขาเรียกกันว่า loss leader พูดง่ายๆก็คือตั้งราคาถูกมากๆ ถึงขั้นอาจจะยอมขาดทุนเลยด้วยซ้ำเพื่อดึงคนเข้ามาให้ได้เยอะที่สุด เป้าหมายหลักเขาไม่ใช่กำไรต่อหน่วยครับ แต่เป็นการยึดตลาดทั้งหมดมาไว้ในมือก่อน และเป้าหมายที่ว่าเนี่ยมันชัดเจนมากๆเลยครับ เป็นเกมที่เขามองไว้ สาม ด้านพร้อมกันเลย หนึ่ง คือกำจัดพวกตลาดมืดตลาดนอกระบบให้หมดไป สอง คือการปลดล็อกตลาดคนทั่วไปที่จ่ายเงินเอง ให้เข้าถึงยาได้ และ สาม ซึ่งสำคัญมากก็คือการชิงลงมือก่อน เพื่อตัดหน้าคู่แข่งคนสำคัญนั่นเองครับ พอพูดถึงคู่แข่งก็ทำให้เราต้องมามองภาพใหญ่ของสมรภูมินี้กันหน่อยครับ เพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ในตลาดนี้มีผู้เล่นหลักๆ อยู่แค่ สอง เจ้าเท่านั้นเอง ใช่เลยครับ ตลาดนี้มันเหมือนเป็นสงครามของ สอง ยักษ์ใหญ่ก็คือ Novo Nordisk กับคู่ปรับตัวฉกาจอย่าง Eli Lilly เนี่ยแหละครับ ในตารางนี้จะสรุปภาพการแข่งขันทั้งหมดให้เห็นชัดๆเลยครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ Novo Nordisk เนี่ยเขาออกตัวนำไปก่อน หนึ่งก้าวเลย เพราะมีทั้งยาฉีดและยาเม็ดที่ได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ฝั่งของ Eli Lilly ยาเม็ดของเขายังต้องรออนุมัติอยู่เลย แถมถ้าดูจากข้อมูลเบื้องต้น ประสิทธิภาพก็ยังตามหลังอยู่นิดหน่อยด้วย แต่แน่นอนครับ การเดินเกมที่มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงเป็นธรรมดา ทีนี้เราลองมาพลิกดูอีกด้านของเหรียญกันบ้างดีกว่า คำถามที่น่าคิดก็คือ ไอ้กลยุทธ์ที่มันดูเหมือนจะเปลี่ยนเกมได้เลยเนี่ย มันมีจุดอ่อนหรือความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ความเสี่ยงหลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ สี่ เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเลยคือความเสี่ยงที่เขาเรียกว่ากินกันเอง ก็คือคนจะแห่ไปใช้ยาเม็ดราคาถูก จนทำให้ยอดขายยาฉีดที่กำไรดีกว่ามากๆ ตกลง สอง คือปัญหาเรื่องการผลิตครับ เพราะยาเม็ดเนี่ยมันต้องใช้สารออกฤทธิ์มากกว่ายาฉีดตั้ง สิบ เท่า ซึ่งอาจจะทำให้ผลิตไม่ทัน สาม ครับ คือเรื่องผลข้างเคียงที่มีแนวโน้มว่าจะสูงกว่า ซึ่งอาจจะทำให้คนเลิกใช้ยาไปกลางคัน และสุดท้ายเลยก็คือปัญหาเรื่องกฎหมายและการเมือง เกี่ยวกับราคายา ที่ยังสู้กันไม่จบไม่สิ้นง่ายๆแน่นอนครับ โอเคครับ พอเราเห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงแล้ว ทีนี้เรามามองภาพรวมกันดีกว่าว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย การมาถึงของยาเม็ด Wegovy มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าอนาคตของการลดน้ำหนักไปได้ยังไงบ้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองของผู้คนไปเลย ต่อไปนี้การรักษาโรคอ้วนมันกำลังจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคน ไม่ใช่ยาเฉพาะทางที่ราคาแพงหูฉี่สำหรับคนแค่บางกลุ่มอีกต่อไปแล้ว แล้วเกมนี้จะเดินหน้าไปทางไหนต่อ นี่คือไทม์ไลน์สำคัญที่เราต้องจับตาดูกันเลยครับ เริ่มตั้งแต่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก ไปจนถึงช่วงกลางปี ที่เราจะได้เห็นว่าคู่แข่งจะยื่นขออนุมัติยาของตัวเองมาสู้หรือเปล่า คำพูดนี้สรุปภาพทั้งหมดได้ดีมาก ๆ เลยครับ นี่แหละคือ Game Changer หรือตัวเปลี่ยนเกมของจริง ที่จะมาสร้าง S-Curve หรือเส้นโค้งการเติบโตรอบใหม่ให้กับทั้งอุตสาหกรรมเลย มันไม่ใช่แค่การปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันคือการเริ่มต้นยุคใหม่แบบจริง ๆ จังๆเลย และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดตามกันครับ ว่าเมื่อเส้นแบ่งระหว่างไลฟ์สไตล์กับการแพทย์มันเริ่มจางลงเรื่อยๆ ด้วยพลังของยาเพียงเม็ดเดียว อนาคตของสุขภาพและสังคมที่เราอยู่ มันจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนกันแน่
ก่อนจะจบคลิปนี้ขอพากลับมาโฟกัสที่หุ้นแบบตรงประเด็นเลยนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าข่าวจะดูว้าวแค่ไหน สิ่งที่นักลงทุนต้องรับมือจริง ๆ คือ ราคาและความคาดหวังของตลาด
ใช่ค่ะ การที่หุ้น Novo Nordisk พุ่งแรง After Hours กว่า สิบเปอร์เซ็นต์มันสะท้อนว่าตลาดมองข่าวนี้เป็นบวกเชิงโครงสร้าง แต่ก็ต้องยอมรับตรงๆว่า ราคาที่วิ่งแรงแบบนี้ ความคาดหวังก็ถูกดันขึ้นมาพร้อมกัน
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่นักลงทุนต้องแยกให้ออกระหว่างข่าวดีกับราคาที่สะท้อนข่าวไปแล้วแค่ไหน เพราะหลายครั้งหุ้นไม่ได้แพ้ที่ธุรกิจ แต่แพ้ที่ valuation
บางคนเห็นราคาขึ้นแรงก็จะรู้สึกว่าอัวกลับมาแล้วต้องรีบเข้าเดี๋ยวตกรถ แต่ในโลกของหุ้น การตกรถบางรอบก็อาจปลอดภัยกว่าการกระโดดขึ้นรถตอนมันวิ่งเร็วเกินไปนะคะ
ถูกต้องครับ หุ้นกลุ่ม Growth โดยเฉพาะ Healthcare และ Biotech ตลาดจะให้พรีเมียมกับอนาคตเยอะมาก ดังนั้นทุก Catalyst ใหญ่ ๆ จะถูกเอาไปคิดล่วงหน้าหมด
และหลังจากนี้สิ่งที่ตลาดจะเริ่มดู ไม่ใช่แค่ข่าวอนุมัติแล้วจบ แต่จะเป็นคำถามต่อว่า ยอดขายจะโตได้จริงแค่ไหน Margin จะเป็นยังไง การแข่งขันจะกดราคาหรือไม่
ใช่ครับ ราคาหุ้นจะเริ่มเคลื่อนไหวตามการพิสูจน์ตัวเลขมากกว่าความตื่นเต้นช่วงแรก ซึ่งจุดนี้แหละที่หลายคนมักประเมินยาก
เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังมองหุ้นตัวนี้ หรือหุ้นแนวเดียวกัน อยากให้มองเป็น scenario มากกว่า มองว่าถ้าทำได้ตามคาด ราคาเหมาะสมอยู่ตรงไหน ถ้าทำไม่ได้ตลาดจะให้ value แค่ไหน
และขอเน้นย้ำตรงนี้อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน เราไม่ได้บอกให้ซื้อหรือขายหุ้นตัวใดทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ สิ่งที่เราทำคือเอาข่าว เอาภาพใหญ่ของตลาดหุ้นมาเล่าให้ฟัง เพื่อให้ทุกคนเอาไปคิดต่อ วางแผนต่อในแบบของตัวเอง
การลงทุนที่ดีไม่จำเป็นต้องเข้าให้ไวที่สุด แต่ต้องเข้าในจังหวะที่เรารับความเสี่ยงได้ และเข้าใจว่ากำลังเดิมพันกับอะไรอยู่
บางคนอาจเหมาะกับการถือยาว บางคนอาจรอจังหวะย่อ บางคนอาจเลือกไม่เล่นเลยก็ได้ ทุกแบบไม่ผิดถ้ามันสอดคล้องกับแผนของคุณ
ถ้าคุณชอบคอนเทนต์หุ้นแบบนี้ที่เน้นวิเคราะห์มุมตลาด ไม่ปั่น ไม่เร่ง แต่ชวนคิดเป็นระบบ
ฝากกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีไว้ด้วยนะคะ เราจะพยายามหยิบข่าวที่มีผลกับราคาหุ้นจริง ๆ มาเล่าให้ฟัง
และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสติ เข้าใจความเสี่ยง และอย่าลืมว่าตลาดหุ้นไม่ได้วัดกันที่กำไรครั้งเดียว แต่วัดกันที่ความอยู่รอดระยะยาวค่ะ
ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าในช่องลงทุนอะไรดีครับ